โรคที่สามารถทำการรักษาโดยการผ่าตัด laparoscopic surgery นะคะ ในสตรีที่พบบ่อยๆ ก็คือโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ หรือว่าช็อกโกแลตซีสต์นะคะ หรือโรคเนื้องอกมดลูก หรือ myoma uteri นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีพวกโรคถุงน้ำรังไข่นะคะ หรือว่าการตั้งครรภ์นอกมดลูกนะคะ แล้วก็การเลาะพังผืดในอุ้งเชิงกรานค่ะ และยังมีการผ่าตัดสำหรับผู้ที่ประสงค์จะต้องการทำหมันนะคะ โดยการผ่าตัดผ่านกล้อง หรือการผ่าตัดมะเร็งสตรีในระยะเริ่มแรก เช่นมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก หรือในสตรีที่มีปัญหามีบุตรยากและต้องการทำการผ่าตัดรักษาค่ะ ส่วนการผ่าตัด hysteroscopy ซึ่งเป็นการผ่าตัดในโพรงมดลูก ก็สามารถใช้ทั้งเป็นการวินิจฉัยนะคะ ส่องตรวจในรายที่มีปัญหาเลือดออกผิดปกติจากโพรงมดลูก หรือเป็นการผ่าตัดรักษาติ่งเนื้อในโพรงมดลูก เนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกชนิดที่ยื่นเข้ามาในโพรงมดลูก พังผืดในโพรงมดลูก ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุของการมีบุตรยาก หรือกรณีที่ห่วงอนามัยคงค้างอยู่ในโพรงมดลูก และไม่สามารถเอาออกได้ด้วยวิธีปกติ